บ่แม่นตอหรือหลักไม้ ต้องมีไปมีอยู่พี่น้องเอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว กราบสวัสดีพี่น้อง ที่เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL นะจ๊ะ นะจ๊ะ ย้ายจากทางลาดพร้าว มาอยู่ทางห้วยปาบ ระยองพี่น้อง ระยองฮิ มื้อนี้ มาแล้ว มาแล้ว เขาว่า ระยองฮิสั้น จันทร์ฮิยาว มาอยู่ทางระยอง ทางห้วยปาบพี้ละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ มาฮอดแล้วตั้งเวที เดิ่นกว้างขวางดี เป็นหลังปั๊มน้ำมัน ปตท. ทางห้วยปาบละพี่น้องเอ้ย พี่น้องอยู่ทางไกลทางใกล้ได้ยินข่าวนี้แล้ว ให้ฟ้าวมาเด้อ แต่หัวค่ำ ได้ยินว่าเอาแต่หัวค่ำจนฮอดตี 2 ว่าซั่นว่ามื้อนี้ หรือขอได้ฮอดตี 3 ม่วนอย่างยาวๆ เลยพี่น้องเด้อ มื้อแลงเด้อ มาให้กำลังแรงใจ มาให้การสนับสนุนแกะหลุดโลก หรือกำนันแกะ เพิ่นได้นำพาสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ทางห้วยปาบได้เบิ่งกัน แม่ยายจื้นตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า ขณะนี้เวลา 3 โมงกว่าๆ พี่น้อง เริ่มตั้งเวทีกันแล้ว รถกำลังเข้าที่เข้าทาง กำลังจัดหาหม่องอยู่หม่องเซา แม่จื้นก็เลยว่าเอาคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันนะ ซั่นดอก โอ้ย บรรยากาศดีพี่น้อง พุ้น เหลียวไปทางพุ้น คือสิแม่นเนินเขา เป็นป่ายาง ป่าไม้ แผนกเวทีเฮ็ดได้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วก็หิวข้าวก็พากันกินข้าวพี่น้อง บาดนี้ก็สิให้พี่น้องได้เบิ่ง รถแม่ยายจื้นยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางพี่น้อง โชเฟอร์อยากนอนหลาย นอนแล้วเมื่อคืนนี่ มาฮอดแล้วก็จอดรถนอนเลย เข้าใต้ท้องรถมิดสิลี แม่ยายจื้นอยู่หน้ารถฮ้อนเอาหลาย ก็เลยออกมานั่งถ่า <laughs> นี่แหละผู้จัดการใหญ่หุ่นไปแล้ว <laughs> กำนันแกะ แต่สมัยอยู่เสียงอีสาน ลุยทุกหม่องทุกบ่อน แกะหลุดโลก ไปพี่น้อง ย่างเบิ่งบรรยากาศ โอ้ย ฮ้อนเอาพี่น้อง ไคอยู่ แดดบ่แฮง แดดบ่แฮง แต่ว่าเอา เขาเอิ้นว่าเอาหมกเตา ฮ้อนแดดหมกเตาเขาเอิ้น จ้า ได้กับบักม่วงแล้วมื้อเช้านี่ พุ้นละ จักหน่อยก่อน พาพี่น้องย่างเลาะฮอดแล้วเด้อพี่น้อง ฮอดแล้ว ได้ยินว่ามื้อนี้ม่วนกันยาวๆ ม่วนกันแบบหลุดโลก บรรยากาศด้านหลังแคมป์คนงานพุ้น ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวย่างไปถามโชเฟอร์ข่อยก่อน สิตีงคิงง่ายบ่ เป็นจั่งใดโชเฟอร์ข่อยคือนั่นตีงคิงเข้ามาเข้าที่เข้ารูปเข้ารอยแท้เลย โอ้ยเว้ย ข่อยสิได้ฮ้ายโชเฟอร์ข่อยได้บาดนี้ ครับ พุ้นแล้ว ติดครัว เอาย้ายเตาเข้ามาจักหน่อย คันข่อยมีลูกสาวนี่ เฮ็ดงานแบบนี้ข่อยบ่ให้เป็นลูกเขยข่อยเด้ งานบ่แล้วก็กินข้าวนี่แหม
อ้าว มาทางไหนเมื่อกี้ มาทางไหน มาทางไหนเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
มาทางไหน
มาทางนั้น
เออ กลับไปเลย กลับไปเลย พูดก่อน กลับมาใหม่
เอามาได้จักหน่อยซั่นดอก ย่างเลาะอยู่แถวบริเวณนี่แหละพี่น้อง ไปแซวทีมงานเวทีเพิ่นก่อน ว่าแต่เพิ่นเจ้าของก็คือกันนั่นล่ะ เมื่อยแล้วก็พักกันละ หิวมันก็กินข้าว กินแล้วก็สู้ต่อ ไปพี่น้อง มื้อนี้คือเก่าเหมือนเดิม บ่ไป คันบ่ไปข้อยก็บ่ไป ข้อยก็สิมาคือเก่า <laughs> คันเขาปิดแล้ว จอดนอกคือเก่า สภาพเก่า <laughs> รถย้ายเด้ รถคันนี้รถย้ายเด้นี่ รถคันนี้ย้ายตลอดเด้นี่
ไปนั่งก่อน
ฮ้อนเอา ใครอยู่แดดบ่แฮง บ่แฮง คือแม่นบ่ทันเที่ยงบุ เออ ฮะ จักสิซื้ออีหยังเว้ย
เอาเข้าไปซื้อดิเนี่ย
เอาไปเย็นๆ เนาะ
เออ ก็เลยเอาเย็นๆ ซื้อ
เอาเย็นๆ ซื้อเจ้ เออ หาเบิ่งแนวซื้อกันเดี๋ยว คือหาแนวซื้อ เออ ไปกินแบรนด์ ไปกินแบรนด์ซุปไก่ เออ แม่น แม่นแล้ว พูดอะ มื้อนี้สะดวกสบาย มื้อนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำก็มี เซเว่นก็มี โอ้ย หม่องซื้ออยู่ซื้อกินก็มี หลังจากกินแล้วก็มาเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำแล้วก็มานอน นอนลุกขึ้นเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำแล้วก็ไปเซเว่น กลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ
วนเวียนไปวนเวียนมาเนี่ย
เออ เฮ้ย มือกลองซุกรถละบัดนี้ จานเปียก พูดอะ
เซเว่นถูกกว่า
ฮะ
เซเว่นถูก
บ่
หาซื้อหยังก็บ่มี
เอ้า คือว่าจังซั่น
ไปซื้อมะเร็งก็บ่มี
โอ้
โอ้ย เขาบ่ขายดอกมะเร็ง
เบิดบ่
เขามีแต่ป่วย
เออ เขาจังสวยจังหน่อย เขาเจ้าก็อัน เอามาส่งกันดอก จักสิไปไสพี่น้องเอ้ย ฮ่มก็บ่มี ฮ้อนเอาอีกแล้วมื้อนี้ อาศัยใต้ท้องรถคือเก่าล่ะ แม่ยายจื้นนะ ได้ยินว่ามื้อนี้สิเอาแต่หัวค่ำจนฮอดตี 2 ว่าซั่น โอ้ พี่น้องมาเด้อ พี่น้องเด้อ พี่น้องป้องปายผู้อยู่ใกล้ มาม่วนนำกันกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้เต้ย 100 เอ้ย 4 คูณ 100 เขาว่ามื้อคืนนี้ โอ้ย คอมเมนต์มาสุดยอดเลยเนี่ย แบบบ่ได้นั่งเลย เกิบขาดแท้ว่าซั่น มื้อคืนนี้เขาเจ้าคอมเมนต์ เกิบสาวประเภทสอง รองเท้าขาดแน่ว่าซั่นมื้อนี้ เขาย่อง ย่องหลายอยู่มื้อคืนนี่ โอ้ ย่องคักอีหลี เขาย่องว่าพ่อพญาเสียงดีว่าซั่นว่า เออ สู้ๆ นะ สู้ๆ นะ พ่อพญาอาทิตย์ว่าซั่นว่า โอ้ย ข้อยมักเพลงนั่นแหม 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 ลัดดาจ้าเด้อ อุ้ย ข้อยคิดว่าตั้งแต่ข้อยไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทุ่งพุ้นน่ะ แต่เป็นบ่าวส่ำน้อย ม่วนอีหลีเด้เพลงนี่
มื้อแลงสิแต่งตัวแต่บ่าย 3 นี่แหละ
เอาเลย เอาเลย นี่แหละพี่น้องเอ้ย เดินทางมาก็มา เมียเอเล่ก็มาอาศัยใต้ท้องรถ มันบ่มีฮ่มไม้เด้ เฮ็ดจังได๋ได้เนาะ เออ
บ่มีผู้ใดมาปลูกไม้ไว้
เออ บ่มีผู้ใดมาปลูกต้นไม้ไว้ มันมีเขาเจ้ากะถางออก เพราะเขตบริเวณนี้มันเป็นเขตบริเวณของ
ปลูกป่าไม้ไว้
ปั๊มน้ำมัน
เนาะ อันว่า
ฮะ
มันรู้จักว่าบ่นั้นสิมาปลูกป่าไม้
น่ะ น่าสิปลูกไว้ มันมีฮ่มมีเงาให้เขาได้เพียนปีเนี่ย โอ้ย
ป่ายงป่ายางไว้ โอ้ บ่จัก
เนาะ แทนที่สิ ฮู้จักความ อันนี้บ่ฮู้จัก เอา ยังเอาปูนมาทับเสยอยู่
แม่น
เออ <laughs> นี่แหละ ผู้เขาเจ้ามีเงินเขาเจ้าก็เฮ็ดสถานที่ไว้ ให้คอนเสิร์ตหมอลำมาลงแหน่ หรือว่าเป็นตลาดนัดจังซั่นเนาะ โอ้ ได้เงินพร้อม ได้เงินอยู่ตลอดเนาะ คนมีเงินนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
เขาเจ้าลงทุน เขาเจ้าเฮ็ดวาดความหวังไว้ วาดหวังไว้
พอแล้วไปคลิปกิน
ใกล้แล้ว เบิ่งเหตุการณ์ก่อน จักสิได้จักคลิป มื้อวานได้สองอยู่ เออ ได้สาม มื้อวานได้สาม
เอามื้อนี้ได้สามคลิปเลย
มื้อนี้หัวก็ได้ หัวก็สิได้
เอามา
เออ <laughs> กินก็กินบ่เป็นเด้เดี๋ยวนี้ เออ สัพเพเหระพี่น้อง คุยไปคุยมา หาแนวนั้นแนวนี้มาเว้ามาว่า พาพี่น้องย่างเลาะอีกก่อน สำรวจพื้นที่ จักหน่อยก็เข้าไปทางเซเว่นแล้วพี่น้อง ให้พี่น้องได้ ให้หาอยู่หากิน อีพ่อใหญ่หวาน เฮาคือบ่เอาศาลามื้อวานนี่มานำ
เออ จังว่า
โอ้ย รอมา จังได๋
อยู่มื้อนี้บ่ทันฮ้อนซื่อได้ซ้ำนี่ อีกสักครู่
บ่ฮ้อนแต่เจ้าเบิ่งเหื่อข่อยดู
แม่เอ้ย เราเนาะ ย่างก็เนาะ บ่ย่างก็บ่ย่าง
อันน่าสิเอาศาลามานำมื้อคืนนี่ โอ้ย เบิดมื้อเบิดเว็น บ่มีฮอดฮ่ม บ่มีฮอดแดดเนาะวานเนาะ
ต้นไม้ต้นเดียวก็บ่มี
เออ มามื้อนี้ต้นไม้ต้นเดียวก็บ่มี
มื้อนี้เดินปูนก็
เอาละมื้อนี้ เอา บ่เป็นหยัง ถือว่าเฮาบ่ได้อยู่หลายมื้อดอก อยู่ช่วงระยะครึ่งมื้อ ครึ่งวัน พี่น้องเด้อ อยู่ปั๊มน้ำมัน ปตท. ทางห้วยปาบเด้อพี่น้องเด้อ มาม่วนมายิน มาเอาความสุข มาเอาความสนุกสนานมื้อแลง พี่น้องทางห้วยปาบทางระยองเฮา ยังบ่ทันได้ลงของดอกพี่น้อง พุ้น เทิงรถยังเต็มอีหลีอยู่ เพราะว่าทางเวทีเพิ่นแล้วซะก่อน อันนี้เป็นองค์ประกอบพี่น้อง องค์ประกอบของเทิงเวทีนี่แหละ ความสวยงาม แล้วก็ตรงนี้ก็สิเป็นรังนักร้อง ศิลปิน นักแดนเซอร์ไปจ้าพี่น้อง โอ้ย ไคอยู่ ไคอยู่มื้อนี้บ่ฮ้อนแฮง เบิ่งฟ้าพี่น้อง แสงแดดก็มี ฟ้าก็สีสลัว ฟ้ามัวๆ เอาๆ เอา พี่น้อง ถ้าคอยติดตามชม บ่อยากเว้าหลายยายห่าง พี่น้องก็ฟังแม่ยายจื้นบรรยายไปเว้าไป หาลางเทื่อผัด โอ้ จักสิเอาอันใดมาให้พี่น้องได้เบิ่ง ที่แต่ว่าบ่ได้อยู่หม่องเก่าพี่น้อง คลิปนี้อยู่หม่องนั่น คลิปนี้อยู่หม่องนี้ ไปเรื่อยๆ เอา ต่ออีกแล้วพี่น้อง ขึ้นอีกแล้ว อ่ะ จบคลิปไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจั่งพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไป สิเป็นคลิปหยังนั้นพี่น้องต้องคอยติดตามชม หรือว่าให้กำลังแรงใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ แม่ยายจื้นสิหาคลิปนั่นคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตลอด หาลางมื้อก็ได้คลิปหนึ่ง หาลางมื้อก็ได้สองคลิปไป แล้วแต่เหตุการณ์ หาลางเทื่ออยากนอนเนาะ เพิ่นก็ถ่ายไปเบิดแล้วล่ะ ผู้ใดก็ได้ ภาพเก่าๆ กันนั่นล่ะ ให้พี่น้องได้เบิ่ง เอา ก่อนจากกันเสนอภาษาอีสานวันละคำให้ฟังกันนะคะ ภาษาอีสานมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า ถก ภาษาไทยเพิ่นว่า คันใช้ว่าถกนี่คือถกเถียง แต่ว่าภาษาอีสานคำว่าถกก็คือเฮาเหยียบสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้ แล้วบัดนี้มีคนเห็นว่าเจ้าเหยียบตีนข่อย เจ้าเหยียบไม้ข่อยไว้ ถกขึ้นแต่แม่ คือถกขาพี่น้อง ลักษณะนี้ล่ะ นี่ ถก นี่ถกออกจากหม่องเก่า นี่ล่ะ ภาษาอีสานคำว่าถกเด้อพี่น้องเด้อ เอา สุขีสุขังสตังค์มีใส่สุผู้สุคน ร่ำรวยร่ำรวย จบคลิปไว้ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกัน สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้ะ